สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้ยังอยู่ซีรีส์เดิมนะคะ คือหางนั้นสำคัญชะนี้ หมายความว่าตัวอักษรที่อยู่ท้ายคำเนี่ยนะคะ มันมีความสำคัญนะคะทำให้เราเข้าใจความหมายของมัน แล้วก็นำไปใช้ได้เป็นนะคะ ซึ่งภาษาสวีเดนคำที่จะผันเนี่ยนะคะ หลักๆมีอยู่ สาม ชนิดนะคะ คือคำกริยาคำคุณศัพท์ แล้วก็คำนาม ถ้าไม่รู้เรื่องคำพวกนี้ไม่เป็นไรนะคะ มาเรียนกับ Magrood ค่ะ คนที่ไม่มีพื้นไวยากรณ์ก็มาเรียนได้นะคะ แล้วเรียนไปแล้วคุณจะรู้สึกดีกับไวยากรณ์สวีเดนขึ้นมาจริง ๆ ถ้าตั้งใจเรียนนะ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะ หมอวิเศษที่ไหนก็ช่วยไม่ได้นะคะ โอเค มาดูค่ะ ตอนนี้ถึงคิวการผันคำนามนะคะ มาดูคำนามนะคะ เรื่องนี้ Magrood จะพูดซ้ำๆนะคะ คนที่เรียนกับ Magrood นะ ความจำไม่ดีไม่เป็นไร Magrood จะซ้ำจะย้ำจนคุณจำได้เองโดยอัตโนมัตินะคะอ่ะ Svenska บอกไปแล้วนะคะว่าคำว่า svenska อันนี้ขอพูดถึงกรณีที่มันเป็นคำนามนะคะ ถ้ามันเป็นคำนามที่นับไม่ได้จะแปลว่าภาษาสวีเดน ถ้าเป็นคำนามที่นับได้นะคะ จะแปลว่าผู้หญิงสวีเดนนะคะ อันนี้ถ้าเป็นคำนามนับไม่ได้นะ ภาษาสวีเดน ถ้าเป็นเจาะจงก็จะเป็นแบบนี้ พอมันนับไม่ได้มันจะไม่มีการผันเป็นพหูพจน์ ผันเท่านี้จบ ถ้านับไม่ได้มันมีผันแค่สองแบบ คือแบบเจาะจงกับแบบทั่วไปเท่านั้นเอง ต่อไปกรณีที่มันเป็นคำนามนับได้ สังเกตยังไงว่ามันนับได้ ถ้ามันมี n หรือ s นำหน้านะคะ นับได้ en svenska แปลว่าผู้หญิงสวีเดนหนึ่งคนนะคะคำนามเราจะผันให้เป็นเจาะจง อันนี้เอกพจน์เจาะจง อันนี้ผันให้เป็นพหูพจน์นะคะ ลงท้ายด้วยอทำให้เป็นพหูพจน์คือตัดอออกแล้วเติม or อันนี้สอนมาเยอะมากในคลิปฟรีนะคะ แต่ถ้าต้องการครบทุกชุดนะคะ มันมีหลายกลุ่ม มันมีหลายกลุ่ม ถ้าต้องการเรียนให้ครบทุกกลุ่มเนี่ย มาลงเรียนด้วยกันนะคะ ต่อไปทำให้เป็นพหูพจน์เจาะจง เหมือนเดิมเติม นอ เข้าไปเท่านั้นเองนะคะ ปกติเวลาสอน Magrood จะสอนแบบนี้นะคะ เราควรจะมี pattern เนื่องจาก Magrood เป็นคนความจำไม่ดี ความจำสั้นมาก สมาธิก็สั้น เพราะฉะนั้น Magrood จะทำอะไรให้เป็น pattern คนที่มาเรียนกับ Magrood ก็จะได้ pattern svenska นะคะ ตรงนี้ง่ายมาก svenska นะคะ ใส่นี้เข้าไป svenskan ต่อไปพหูพจน์ เมื่อกี้ Magrood บอกว่ายังไงคะ ตัดอออกเติม or นะคะ ต่อไปถ้าเป็นพหูพจน์เจาะจง เอาพหูพจน์ไปแล้วก็แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่ง Magrood จำไม่ได้ว่าทั้งหมดมันมีกี่กลุ่มนะคะคำนาม มันจะมีหลักการผันนะคะ มีหลักการผันอยู่ ซึ่งคนที่มาเรียนกับ Magrood เนี่ยนะคะ จะได้หลักที่ง่ายมาก ง่ายมาก โดยเฉพาะนะคะ คนที่ต้องการจะไปเร็ว ต้องการจะไปเร็วนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มันมีคอร์สซูมนานๆจะเปิดทีนะคะ แล้วต้นเดือนมิถุนายนนี้ Magrood จะเปิดหนึ่งคอร์สนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเป็นคอร์สสุดท้ายที่ที่สอนแบบนี้นะคะ ต่อไปถ้าไม่สะดวกที่จะเรียนซูมแนะนำนะคะ แนะนำคอร์สเหลืองกับคอร์สแดง ไม่ต้องมีพื้นไวยากรณ์ก็มาเรียนได้นะคะ หลายคนเรียนตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ มีคนที่วางแผนดีมาก เรียนภาษาตั้งแต่อยู่เมืองไทย ตอนนี้เขาพูดได้แต่งประโยคได้ อยู่เมืองไทยรู้สึกเขาจะลงเขาลงจากเหลืองแล้วไปแดงแล้วตอนนี้ไปเขียวแล้วมั้งนะคะ แล้วเขาบอกว่าหนูมาปีแรกหนูจะเรียน เอส เอฟ อี หนูจะทำใบขับขี่ แล้วหนูก็ Magrood ก็เลยแนะนำว่าให้อย่าลืมมาแล้วอย่าลืมติดต่อกับสำนักงานจัดหางาน เอาชื่อไปขึ้นทะเบียนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือตามโครงการสนับสนุนให้คนต่างชาติ มีงานทำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น เราจะได้เสียภาษีให้เขาเร็วขึ้นนะคะ โอเคนะ มาปีแรกแนะนำว่าอย่าลืมรีบเอาชื่อไป ติดต่อกับสำนักงานจัดหางานชื่อไปขึ้นทะเบียน รีบสมัครเรียน เอส เอฟ อี นะคะ แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมหาโอกาสไปฝึกงานติดต่อกับสำนักงานจัดหางานนะคะ เพราะความรู้ที่คุณเรียนภาษาสวีเดนจากเมืองไทยเอามาที่นี่เนี่ยมันใช้งานได้เลยนะคะ มีนักเรียนที่เรียนจากเมืองไทยมาที่นี่ได้งานภายใน ไม่แน่ใจว่า เก้า เดือนหรือเท่าไหร่นะคะ คือได้งานเร็วมากนะคะ ถ้าเราเตรียมความพร้อมแต่ดีๆ เนาะแล้วเจอกันโอกาสต่อๆไป ถ้าสนใจจะเรียนภาษาสวีเดนแบบง่ายๆ ใช้งานได้จริงนะคะ เรียนจากพื้นฐานไปเลยนะคะ ติดต่อ Magrood ได้ที่ Facebook นะคะ ชื่อ ชื่อ Magrood นะคะ เบอร์กามอตค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ